นกเสียงกานะคะ ไม่ใช่จะมีแต่เสียงรถอย่างเดียวนะคะค่ะ แล้วก็ชมบรรยากาศริมคลองไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ในคลองเขาก็จะมีหญ้าอันนี้ คลองน้ำ เดินชิวๆกันค่ะทุกคนค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาเขาพูดคุยกันด้วยค่ะ ในเมืองก็มี ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลย ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลยจ้องเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดย โดยรวมนะคะคนขาเนี่ยค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันนะคะตรงจังหวะเดินนะคะ ต่อนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือบ้านเรือนประชาชนคนทั่วไป อืม ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลย มันมันเขาเรียกอะไรอ่ะ พอแดดมันร้อนๆใช่ไหมคะ พอเจอกับ ไอไอเย็นของน้ำอะค่ะ มันก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่สามารถมองเห็นหลังคาโบสถ์นะ บรรยากาศในเมืองค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ ยามสายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงพักเบรกเวลาไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนนี่รถจะเยอะค่ะ ทุกคนค่ะ ค่ะ บรรยากาศสวยงามใจกลางเมืองค่ะ เวลาไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนนี่รถจะเยอะค่ะ ทุกคนค่ะ ค่ะ บรรยากาศสวยงามใจกลางเมืองค่ะ ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลย ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลย โอ้พี่สุก็นึกว่าทำไมรถจอด อ๋อ รถติดไฟแดง รถ รถเพิ่งจะผ่านไฟแดงไปค่ะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงนี้รถจะน้อยนะคะ เป็นช่วงนะคะสวยงามนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะใหญ่นะคะ ก็จะ ไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะแล้วก็มีดอกหญ้าด้วยนะคะ น้ำในคลอง เมื่อวานฝนตกแรงมากค่ะ ทุกคนค่ะทำให้บรรยากาศวันนี้เย็นสบายนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะใหญ่นะคะ ก็จะ ไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะ ออกมาชื่นชม ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ก็ยังเคี้ยวขจีอยู่นะคะ แล้วก็ รถลา วุ่นวายมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะ พอแดดมันร้อนๆใช่ไหมคะ พอเจอกับ ไอไอเย็นของน้ำอะค่ะ มันก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ คนค่ะเนี่ยจะพาไปเที่ยวชมสวนฝั่งนู้นกันนะคะ ทุกคนค่ะคนค่ะเนี่ยจะพาไปเที่ยวชมสวนฝั่งนู้นกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่โอ้พี่สุก็นึกว่าทำไมรถจอดอ๋อรถติดไฟแดง รถรถเพิ่งจะผ่านไฟแดงไปค่ะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงนี้รถจะน้อยนะคะ เป็นช่วงนี้โอ้พี่สุก็นึกว่าทำไมรถจอดอ๋อรถติดไฟแดง รถรถเพิ่งจะผ่านไฟแดงไปค่ะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงนี้รถจะน้อยนะคะ เป็นช่วงอันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่สามารถมองเห็นหลังคาโบสถ์เวลาไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนนี่รถจะเยอะค่ะทุกคนค่ะ ค่ะบรรยากาศสวยงามใจกลางเมืองค่ะ ต่อนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือ ธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือบ้านเรือนประชาชนคนทั่วไป อืม มันมันเขาเรียกอะไรอ่ะ พอแดดมันร้อนๆใช่ไหมคะพอเจอกับ ไอไอเย็นของน้ำอะค่ะมันก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ ต่อนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือบ้านเรือนประชาชนคนทั่วไป อืม ค่ะ แล้วก็มีดอกหญ้าด้วยนะคะ น้ำในคลอง เมื่อวานฝนตกแรงมากค่ะ ทุกคนค่ะทำให้บรรยากาศวันนี้เย็นสบายนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ชื่นชมกับบรรยากาศริมน้ำนะคะ ก็คือจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่า มันมันเขาเรียกอะไรอ่ะ พอแดดมันร้อนๆใช่ไหมคะพอเจอกับ ไอไอเย็นของน้ำอะค่ะมันก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ จ้องเขาอะไรประมาณนี้ค่ะให้ดูบรรยากาศโดย โดยรวมนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันนะคะตรงจังหวะเดินนะคะ ได้ชื่นชมกับบรรยากาศริมน้ำนะคะ ก็คือจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่า กันเยอะแยะนะคะอืม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกก็ทุกคนก็เบรกมานั่งกินกาแฟกันนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก็จะอันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่สามารถมองเห็นหลังคาโบสถ์ ได้ชื่นชมกับบรรยากาศริมน้ำนะคะ ก็คือจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่า ให้ดูได้ว่าว่าแวมๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าไม่สามารถให้ดูได้เยอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรา จัดมาโซนนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ น้องนกเขาปล่อยเอาไว้เยอะตรงนี้ค่ะ เดินไปนะคะทุกอันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่สามารถมองเห็นหลังคาโบสถ์นะ ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลย ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะ มาทำภารกิจค่ะ มาทำภารกิจก็เลยได้ชื่นชมกับบรรยากาศริมน้ำนะคะ ก็คือจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่า มานั่งผ่อนคลายก่อนที่จะไปทำภารกิจ อื่นๆอันนี้ คลองน้ำ เดินชิวๆกันค่ะทุกคนค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาเขาพูดคุยกันด้วยค่ะ ในเมืองก็มีให้ดูได้วับๆแวมๆนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าไม่สามารถให้ดูได้เยอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรา จับกันเยอะแยะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกก็ทุกคนก็เบรกมานั่งกินกาแฟกันนะคะทุกคนค่ะนะคะ ก็จะต่อนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือ ธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือบ้านเรือนประชาชนคนทั่วไป อืม กันเยอะแยะนะคะอืม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกก็ทุกคนก็เบรกมานั่งกินกาแฟกันนะคะทุกคนค่ะนะคะ ก็จะคนค่ะเนี่ยจะพาไปเที่ยวชมสวนฝั่งนู้นกันนะคะทุกคนค่ะโอ้นะคะสวยงามนะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะใหญ่นะคะก็จะ ไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ อันนี้อันนี้ คลองน้ำ เดินชิวๆกันค่ะทุกคนค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาเขาพูดคุยกันด้วยค่ะ ในเมืองก็มี มานั่งผ่อนคลายก่อนที่จะไปทำภารกิจ อื่นๆได้ชื่นชมกับบรรยากาศริมน้ำนะคะก็คือจะช่วยให้เราผ่อนคลายได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่า ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะมาทำภารกิจค่ะมาทำภารกิจก็เลยมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะพอแดดมันร้อนๆใช่ไหมคะพอเจอกับ ไอไอเย็นของน้ำอะค่ะมันก็จะช่วยให้เราสดชื่นขึ้นมานะคะทุกคนค่ะ ต่อนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือ ธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือบ้านเรือนประชาชนคนทั่วไป อืม ค่ะแล้วก็มีดอกหญ้าด้วยนะคะน้ำในคลอง เมื่อวานฝนตกแรงมากค่ะทุกคนค่ะทำให้บรรยากาศวันนี้เย็นสบายนะคะทุกคนค่ะต่อนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือ ธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือบ้านเรือนประชาชนคนทั่วไป อืม ให้ดูได้วับๆแวมๆนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าไม่สามารถให้ดูได้เยอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรา จับอันนี้ คลองน้ำ เดินชิวๆกันค่ะทุกคนค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาเขาพูดคุยกันด้วยค่ะ ในเมืองก็มีจ้องเขาอะไรประมาณนี้ค่ะให้ดูบรรยากาศโดย โดยรวมนะคะคนค่ะนี่ค่ะชื่นชมไปด้วยกันนะคะตรงจังหวะเดินนะคะ มานั่งผ่อนคลายก่อนที่จะไปทำภารกิจ อื่นๆค่ะมาโซนนี้แล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ <laughs> น้องนกเขาปล่อยเอาไว้เยอะตรงนี้ค่ะ เดินไปนะคะทุกอันนี้ คลองน้ำ <laughs> เดินชิวๆกันค่ะทุกคนค่ะมาฟังเสียงนกเสียงกาเขาพูดคุยกันด้วยค่ะ ในเมืองก็มี มานั่งผ่อนคลายก่อนที่จะไปทำภารกิจ อื่นๆ ผ่อนคลาย ก่อนกลับบ้านค่ะมาทำภารกิจค่ะมาทำภารกิจก็เลยจ้องเขาอะไรประมาณนี้ค่ะให้ดูบรรยากาศโดย โดยรวมนะคะคนขาเนี่ยค่ะชื่นชมไปด้วยกันนะคะตรงจังหวะเดินนะคะ นี่โอ้พี่สุก็นึกว่าทำไมรถจอดอ๋อรถติดไฟแดง รถรถเพิ่งจะผ่านไฟแดงไปค่ะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงนี้รถจะน้อยนะคะเป็นช่วงไปนิดนึงนะคะทุกคนค่ะชั่วโมงในเมืองค่ะอืม อันนี้มายืน รับเอาบรรยากาศเย็นๆริมคลองนากันเยอะแยะนะคะอืม